ชีวิตกลางแจ้งของคุณจะสมบูรณ์แบบถ้ามีเก้าอี้นั่งครับผม Coleman มีเก้าอี้ outdoor ให้คุณเลือกมากมายหลายแบบ ไม่ว่าเป็นตัวเล็ก ตัวใหญ่ เอนได้ เอนได้มาก โยกได้ เรามีหลายหลากให้คุณเลือกครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละตัวว่าเป็นยังไงบ้าง เพื่อที่จะเป็นเก้าอี้ตัวโปรดของคุณครับ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มพับง่ายพกพาสะดวก มี Master Series Canvas Low Chair Compact Folding Chair Arm Chair Fun Chair Healing Chair Compact Cushion Chair Trekking Stool Coleman Master Series Canvas Low Chair นะครับ เอกลักษณ์พิเศษของ Master Series ก็คือเจ้าเนื้อผ้าที่เป็นผ้าสีน้ำตาล โครงสร้างเป็นอลูมิเนียมที่เป็นเคลือบสีน้ำตาลเช่นกัน รับน้ำหนักได้ 80 กิโล พับเก็บง่าย กางง่าย น้ำหนักเบามากครับผม Coleman Canvas Low Chair Coleman Folding Chair เป็นเก้าอี้ยอดนิยมตัวหนึ่งครับ แล้วก็เป็นเก้าอี้ในดวงใจผมด้วย ผมมีติดรถไว้ตลอดเวลา เพราะว่าทำไมเลยครับ เบาพับง่าย เบามาก พับง่ายกางง่าย รับน้ำหนักได้ 80 กิโล ตัวนี้น่าใช้เลยครับ Coleman Folding Chair ครับ Coleman Arm Chair ครับผม เป็นเก้าอี้ที่พับเก็บสะดวก นั่งสบาย มีที่เท้าแขน มีที่ใส่เครื่องดื่มสองข้างนะครับผม รับน้ำหนักได้ 80 กิโล มีหลายสีให้เลือกครับผม พับได้ มีถุงให้ด้วยนะครับผม Coleman Fun Chair ครับผม เป็นเก้าอี้พับไซส์เล็กที่นั่งสบายเลยนะครับผม มีขนาดกว้างตรงนี้คือ 45 เซน ลึก 54 เซน แล้วก็มีผนังพิงเนี่ย 66 เซน รับน้ำหนักได้ 80 กิโลนะครับ พับง่าย กางง่าย มีถุงมาให้ด้วยนะครับผม Coleman Fun Chair โคโยตัวนี้ครับ Coleman Healing Chair เป็นเก้าอี้ Camping ที่น่าใช้มากตัวหนึ่ง เพราะว่ามีจุดเด่นคือด้านข้างเนี่ยเขาจะโอบรัดคุณไว้ทำให้คุณรู้สึกว่าอบอุ่น <laughs> แล้วก็รับน้ำหนักได้ 80 กิโลนะครับผมพับแบบง่ายมาก ทนทานแข็งแรงโครงสร้างเป็นเหล็ก พับง่ายนั่งง่าย เก็บง่าย Coleman Healing Chair ครับ Coleman Compact Cushion Chair ครับผมเป็นเก้าอี้พับขนาดเล็กนะครับผมมีความกว้าง 39 เซนลึก 39 เซนพนักพิง 58 เซนเหมาะมากสำหรับเด็กและสตรีครับผม แต่ว่าเห็นตัวเล็กขนาดนี้ก็สามารถรับน้ำหนักได้ 80 กิโลเหมือนกัน ผมก็นั่งได้ครับ เจ้าตัวเล็กนี้คือ Coleman Trekking Stool ครับผม <laughs> เหมาะมากสำหรับสาย Trekking เพราะว่าน้ำหนักเบา โครงสร้างเป็นอลูมิเนียม รับน้ำหนักได้ 80 โลนะครับผม พับง่ายพกพาสะดวก มีถุงมาให้ด้วยครับ กลุ่มที่ 2 จะเป็นกลุ่มแข็งแรง รับน้ำหนักได้เยอะ Patio Sling Chair Deck Chair Side Table Two Way Captain Chair Coleman Patio Sling Chair ผมว่าเป็นเก้าอี้ในดวงใจของใครหลาย ๆ คนเลยครับผม ถ้าเป็นแฟน Coleman เนี่ย ผมว่าต้องมีเจ้าตัวนี้ เพราะว่าเขาอะไรถึกทน รับน้ำหนักได้ 100 กิโลนะครับผม ด้านข้างมีที่ใส่แก้วน้ำ พับง่าย พับรวบ แล้วก็ตัวที่นั่งเนี่ยจะเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่แบบว่าเหนียวทน ตากฝนได้ ไม่ต้องกังวลว่าจะขึ้นลาขึ้น นั่งที่ไหนก็ได้ นั่งในลำห้วยตรงไหนก็ได้ Patio Sling Chair ตัวนี้ ดีมากครับ Coleman Deck Chair with Table เป็นเก้าอี้ที่กว้าง แข็งแรง ทนทาน รับน้ำหนักได้เยอะครับ ได้ 100 กิโล ด้านข้างจะมีโต๊ะ สามารถพับเก็บได้นะครับผมเวลากางแล้วก็จะมีที่ใส่แก้วน้ำวิธีการพับเก็บง่ายมากครับผม พับเจ้าโต๊ะลงไป เอาขาเหยียบไว้ฝั่งหนึ่งมือฝั่งเดียวกันครับ มือดึงขึ้นมาแล้วก็พกพาไปได้สะดวกสะดวก เจ้านี้เหมาะสำหรับ camper ตัวใหญ่เพราะกว้างมาก รับน้ำหนักได้เยอะ Coleman Deck Chair ครับ Coleman Captain Chair เป็นเก้าอี้ยอดนิยมตัวหนึ่งที่ญี่ปุ่นครับผม ตัวนี้รับน้ำหนักได้ 100 กิโล สามารถปรับระดับได้ โครงสร้างอลูมิเนียม แข็งแรงทนทานครับผม วิธีปรับระดับก็เอาขามาเลื่อนอย่างนี้ เราก็จะได้มีเก้าอี้นั่ง 2 ระดับ สูงกับต่ำวิธีการพับเก็บไม่ได้ยากเลยครับผม ปลดเจ้าแขนด้านข้างออกมานะครับ แล้วก็ดึงพนักพิงหลังขึ้นมา แล้วก็รวบเก็บ อย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีถุงใส่ให้ เวลากางก็เช่นกัน กางออกมาอย่างนี้ ใส่พนักพิง ลงไปนะครับ กดด้านหน้า แล้วก็เอาเจ้าแขน คุณก็จะได้เก้าอี้ที่นั่งสบาย รับน้ำหนักได้เยอะ Coleman Captain Chair ครับ กลุ่มที่ 3 จะเป็นแบบปรับระดับเอนหรือโยก Master Series Lay Chair Lay Chair Cross Rocker Infinity Chair Coleman Master Series Rear Chair เป็นเก้าอี้ ที่นั่งสบายมากครับผม ปรับระดับได้ 4 ระดับ นี่คือระดับ 1 นะครับ 2 3 4 นะครับผม รับน้ำหนักได้ 80 กิโลครับผม ลักษณะเด่นของ Master Series ก็คือ ผ้าเก้าอี้ แล้วก็ขาเก้าอี้นะครับ ที่จะเป็นอลูมิเนียมสีน้ำตาล วิธีการพับแบบพับเก็บรวบนะครับผม พับง่าย เวลากางก็เช่นกัน มีถุงมาให้ด้วยครับ Coleman Master Series Lay Chair Coleman Lay Chair เป็นเก้าอี้ยอดนิยมครับผม เพราะว่าเขานั่งสบายมากๆ ปรับระดับได้ 3 ระดับ 1 2 3 นอนได้เลยครับผม ถือว่าเป็นเก้าอี้ที่นั่งสบาย แล้วก็มีหลายสีให้เลือกครับผม นี่ก็เป็นสีหนึ่งที่เลือก มีทั้งสีเขียว สีแดง สีใหม่นี่ แล้วจะมีน่าจะมีสีดำเร็วๆนี้ด้วยครับผม พับเหมือนเดิมครับ พับง่ายเก็บสะดวก มีถุงมาให้ Lay Chair ครับ Cross Locker เป็นเก้าอี้โยก Camping ครับผม น่าสนใจใช่ไหมครับผม ตัวนี้รับน้ำหนักได้ 80 กิโลครับผม ด้านข้างจะมีที่ใส่ขวดน้ำพับเก็บได้เช่นกัน เก้าอี้โยกก็พับได้นะครับ พับง่ายด้วย เก็บง่าย สามารถพกพาไปได้ครับผม ผมว่าถ้าคุณมีปุ๊บเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้นั่งครับ เพื่อนแย่งนั่งหมดครับผม Coleman Infinity Chair ผมไม่มั่นใจผมจะเรียกเขาว่าเป็นเก้าอี้หรือเป็นเตียงดีครับ เพราะว่า <laughs> สบายมากๆครับผม เราสามารถปรับระดับเอียงได้ แล้วก็ล็อกเขาได้นะครับผม มีหมอนมาให้ด้วยครับผม แล้วก็เนี่ยเขามีที่รอง น่องเราด้วย โอ้โห เป็นการพักผ่อนได้อย่างดีเยี่ยม และตัวนี้รับน้ำหนักได้ 100 กิโลนะครับผม วิธีการพับก็ไม่ได้ยากเลย แค่รวบ เราสามารถ พาเขาไปไหนมาไหนได้สบายสบาย นี่กางออก Coleman Infinity Chair ครับ แบบที่ 4 เป็นแบบกว้างขวางสะดวกสบาย Folding Chair Wide Relax Folding Bench Sofa Chair Single Sofa Chair Double Captain Chair 120 ปี Coleman Folding Chair Wide ชื่อก็บอกแล้วครับว่ากว้าง พื้นที่นั่งก็กว้างขึ้น พนักพิงก็สูงกว้างขึ้นผม เรียกว่าพิงหัวได้เลยครับผม วิธีเก็บพับ ง่ายเหมือนเดิมครับผม รับน้ำหนักได้ 80 กิโล Folding Chair Y ครับ Coleman Folding Bench Chair เป็นเก้าอี้สำหรับนั่งจูจีกัน 2 คนครับ <laughs> รับน้ำหนักได้ 160 กิโลมีสีให้เลือกมากมายครับผม ส่วนผมเนี่ย คิดว่าตัวนี้เหมาะเลยป่ะ ถ้าเรามีกีตาร์สักตัวนะครับ เราสามารถเล่นกีตาร์ได้อย่างสบาย เพราะว่าก้นกีตาร์เนี่ยไม่ติด ที่เท้าแขน ไอเดียดีนะครับ เอาไปเล่นกีตาร์ในแคมป์ <laughs> วิธีการพับก็ง่ายมากครับ จะมีตัว ล็อกตรงนี้ตัวนะครับปลดขึ้นมา แล้วก็รวบ เขาถึงชื่อว่า folding ไงครับ ปั๊บกางง่ายมาก Coleman Folding Bench Chair น่าใช้ครับ Coleman Comfort Sofa Chair ครับผม ชื่อก็โอ้โห บอกเลยว่ามันเหมือนโซฟา <laughs> นั่งสบายมากครับผม มีทั้งแบบตัวซิงเกิลและก็ตัว double นะครับผม เก้าอี้ Comfort Sofa Chair เป็นเก้าอี้แบบเก็บแบบพับรวบนะครับผม เราจะกาง ก็กางมาอย่างนี้นะครับผมนั่งสบายมาก แต่ละตัวเจ้าตัวซิงเกิลเนี่ยรับน้ำหนักได้ 80 กิโล นะครับ เจ้าตัว double เนี่ย รับน้ำหนักได้ 140 กิโลนะครับผม สามารถนั่งได้ 2 คน ผมว่าเอาเป็นเฟอร์นิเจอร์ในคอนโดได้เลยครับ ตัวนี้สบายมาก Comfort Sofa Chair Coleman Captain Chair 120 ปี Anniversary เพราะว่า Coleman ครบรอบ 120 ปีครับผมเขาเลย ทำเก้าอี้ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะฉลอง 120 ปีของเขา โครงสร้างจะเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ สไตล์จะเป็นดีไซน์แบบรุ่นก่อนๆรุ่นเก่าครับผม พับง่ายเช่นกันครับ น้ำหนักเบามาก สีแดงมีสีเดียวนะครับ ที่สำคัญ มีโลโก้ 120 ปีตรงนี้ด้วย Coleman Captain Chair 120 ปีครับ ครับ เป็นไงบ้าง Coleman มีเก้าอี้ให้คุณเลือกมากมายใช่ไหมครับผม มีเก้าอี้ในดวงใจหรือยัง อยากให้ Coleman เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกลางแจ้งคุณครับ